จินตนาเธอเป็นนักศึกษาจบใหม่ไฟแรง ผนวกกับธุรกิจโรงสีข้าวที่บ้านกำลังตกต่ำ จินตนาเลยกลับมาสืบทอดธุรกิจกิจการที่บ้านของตัวเอง ข้าวขายไม่ได้ราคา พ่อค้าคนกลางไม่เป็นธรรม เธอรับฟังปัญหาจากลูกจ้าง และเอามาวางแผนการทำธุรกิจเสียใหม่ เธอเริ่มตัดพ่อค้าคนกลาง สร้างแบรนด์และไลฟ์สดขายของด้วยตัวเอง ลูกน้องทุกคนเห็นความทุ่มเทของเธอ ดีใจที่จินตนาไม่ทอดทิ้ง ทุกคนเลยช่วยกันไลฟ์สดอีกแรงหนึ่ง โรงสีมีกำไรมากขึ้นเรื่อยๆ ลูกน้องก็ดีใจเพราะตัวเองก็มีรายได้เพิ่มด้วย ก็เกิดแรงบันดาลใจอยากจะขยายกิจการ ลูกน้องเลยเสนอว่าเรามาทำคาเฟ่กันดีกว่า ให้คนได้เห็นวิถีชีวิตของเรา ทั้งจินตนาและลูกจ้างทุกคนร่วมไม้ร่วมมือกันสร้างคาเฟ่ในฝัน โดยจุดเด่นของคาเฟ่นี้ที่ทุกคนร่วมกันลงไอเดียคือ ในระหว่างที่ลูกค้านั่งทานกาแฟ ก็จะสามารถดูวิธีการทำงานของลูกจ้างจินตนาในโรงสีข้าวได้ด้วย ว้าว ไอเดียแจ่มไปเลย ลูกค้าชม ลูกจ้างทุกคนมีความสุข เพราะยิ่งมีคนมาใช้บริการเยอะสินค้าขายได้เยอะตัวเองก็จะไม่ตกงานแน่ๆ แต่แล้วก็เกิดเรื่องขึ้นมีชาวเน็ตบอกว่า เฮ้ย นี่เป็นการดูหมิ่นความเป็นมนุษย์ คิดว่ามีเงินแล้วจะลด